กับ Real Shot นะครับนี่วันนี้เรามา คลองห้ากันครับ ก็คือวันนี้มันมีงาน Fight Night Club รถซิ่งหลังถนนเอ้ยหลังถนนยุคก่อนนะครับ แต่คือเรามาเล่นกันในสนาม เดี๋ยววันนี้พาไปดูนะครับว่ามันมีรถอะไรบ้างแล้วก็แบบแต่ละคันนี่แบบจะวิ่งขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ GTR หล่อมากเลย part เขาดิ part อะไรไม่รู้อะครับ แต่ว่า part เพิ่งเคยเห็นที่มันเป็นแบบเนี้ย ผมเพิ่งเคยเห็นเลย part เนี้ยผมไม่รู้ว่า part ของอะไรอะ หล่อมากเลย เดี๋ยวขอถ่ายรอบๆหน่อยครับ รถเขาสวยจริง อันนี้หล่อมากครับ หล่อมากครับคันนี้หล่อมาก โคตรโหดเลยอ่ะ มีขนาด มี part มีแบบโอ้โหแน่นเลย สวยมาก สวยมาก คันนี้สวยมาก อ่ะคันนี้ผมว่าน่าจะเป็น part วาลิส35คันนี้ น่าจะเป็นวาลิส เห็นไหม part เหมือนน่าจะเป็นของวาลิสนะครับ สี silver ด้วยตาลุงเขาชอบ เดี๋ยวดูข้างหน้า อ๋อ part เดียวกันกับคันข้างหลังเลยครับ แต่เขามีฝา เป็นแบบคล้ายๆฝาที่อยู่ในรถแข่งไอ Super Series นี่ก็34รถมหาเศรษฐี เดี๋ยวเราไปดูในสนามกันดีกว่าครับ ให้เขาไปก่อน ผู้หญิงขับก็มีเห็นปะ เขาให้เข้าเปล่าวะ ก็ไม่เดี๋ยวเขาหาน้องให้ตัวก่อน เดี๋ยวพาดูเดี๋ยวพาดู EG ทำเลย เดี๋ยวพาดูแบบว่าผ่านๆไปนะครับแต่ว่าวันนี้รถ JDM เยอะมาก86รถยุ่นๆเยอะมากครับ รถคือแต่ว่าก็มีกระบะเหมือนกันครับก็คืองานที่เขาจัดเนี่ยเขาก็ไม่แบ่งแยกนะครับกระบะอะไรมาได้หมดเลย ตอนนี้ก็ประมาณสัก4 ทุ่มเสียงป๊อตเสียงป๊อต ป๊อต ท่อแบบโล่งมากเลยเสียงแบบ กังวานมาก เดี๋ยวพาเดินซอยนี้ก่อนแล้วกันครับ เพราะว่าแบบรถเยอะมากแล้วแบบ เสียดายด้วยครับอยากจะเดินให้มันทั่วนะวันนี้รถแบบ ถูกใจเรามากเลยครับแบบ JDM เน้นยุ่นๆเลยวันนี้ นี่รถแบบยุ่นมาก รถยุ่นเยอะ ลองไล่ลงไปดีกว่า ตรงนู้นจะโล่งหน่อยครับเดี๋ยวขอเป็นว่าไล่มาทางอุ้ย8 8 8เจอ8ไม่ได้เลยเรา8ตอนนี้ผมเซียนมากเลยนะครับตอนนี้ ขอส่องหน่อยขอส่องหน่อย เยสรอจัด ตอนนี้เรากำลังเซียน8อยู่นะครับตอนนี้เดี๋ยวราคาจะขึ้นหนีก่อน <laughs> ไปครับ ไป นี่ก็จะเป็นแจ๊ส K9 นี่ สายโตก็มาสายโต เป็น DD2 ไปดูฝั่งนี้ดีกว่าครับเขาหันหน้าไป แต่ว่าจะมืดหน่อยย้อนแสงอ่ะ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็ เดินน้ำมันก็ ถ่ายเขาอะนะ นี่ก็เป็น Lancer แต่นี่ไม่น่าใช่ Lancer ครับน่าจะเป็นแบบ Evo เลยเดี๋ยวเราส่อง Evo นะเพราะว่า Evo เราเจอน้อยมาก นี่ Evo เราแบบผมว่าผมไม่ค่อยเห็นไงผมเลยแบบอยากเน้นๆหน่อย รอจัด นี่ก็เป็น Toyota FD โอเคเดี๋ยวเจอคันไหนที่แบบจี๊ดๆเดี๋ยวเราเข้าไปส่องให้นะครับ ไปเราเดินดูเรื่อยๆ เจอคันไหนแบบ ถูกใจเราเข้าไปถ่ายให้เน้นๆให้ แต่รถหล่อเยอะมากครับเนี่ย นิสสันรถส่วนใหญ่รถนิสสันจะเยอะมาก นิสแซด คูเป้ K9 ด้วย K9 K2 ส่องหน่อยครับส่องหน่อย ตัวนี้เป็น EK9 นะครับ3ประตู วาง K ด้วย มีท่อ ED กองคาร์บอน หล่อมากครับคันนี้คลีนมากสีน้ำเงิน หล่อจัด นี่ดูเจ็ดกัน หล่อมากเลยอ่ะ35 GR ก็เป็นรถของ นารากะนะครับทีมของเขา ใน DC2 คันนี้ที่เราเจอในงานขึ้นตึกมาครับโลตัส ชอบรถทรงแบบนี้มากครับนี่พี่ป้าเจโบ สภาพนี้แบบว่า ผมว่าน่าจะมีพันม้าซูเปอร์ยุคนี้ 2JC ตอนนี้น่าจะมีพันม้า เดี๋ยวไปดูต่อครับ นี่ Lance Evo Evo ก็ชอบนะครับมันรถมันเป็นสุดท้ายรุ่นสุดท้ายละ อ่ะป้ายอีกแล้วเดี๋ยวเจอป้ายอีกแล้ว นี่ชอบมากเลยครับซูเปอร์ หมดแล้ว นี่ก็จะเป็น รถเล็กบ้างคาร์เล็ก เดี๋ยวเราไปส่อง รถที่กำลังต่อกันดีกว่าครับเพราะว่า ได้ยินเสียงรถด้วย คือสัมผัสครบนะครับภาพรถเสียง รถเยอะมากครับเยอะมากต่อแบบยาวปี๊ดเลยอ่ะ ไกลเลยที่ คือรถเยอะมาก เดี๋ยวเราหาทางเข้ากันเสียวรถข้างหลังที่ไหนเลยเบากันหน่อยเอ้ยวัยรุ่น เดี๋ยวเราไปส่องตอนเขาออกกันดีกว่าครับ ไอ้ตรงนี้ ไอคอน กระบะก็พอมีอยู่ ฮอนด้าเยอะมากนะครับวันนี้ นี่รถต่อคิวอยู่ เดี๋ยวให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน นู่นนะครับ นี่ เยอะมาก บางคันถึงขั้นที่แบบต้องเปิดฝากระโปรงไว้เหมือนตอนเล่นสงกรานต์ เดี๋ยวเราไปส่องกันไม่ แต่ดูแล้วท่าทางเขาน่าจะไม่อนุญาตให้เข้าไป คงส่องได้ใกล้ๆครับ รอตรงนี้ก็ได้ รถเยอะมาก มีพี่เขามาด้วยชุดเต็มเลย เดี๋ยวเราไปส่องกัน ดูแล้วน่าจะเข้าใกล้ตรงนั้นไม่ได้ คนเยอะมาก คนเยอะจริง เดี๋ยวเราไปเอา คู่หูเราก่อนผู้ช่วยโดนทิ้ง มาเดี๋ยวเราไปเดินไล่ดูนะครับ มีรุ่นไหนที่แบบเดี๋ยวโหดบ้าง เดี๋ยวเราเดินซอยกลางเลย GTR ไล่ไปไล่ไปเดี๋ยวเจอข้างไหนเราจะเบรกให้นะครับไอยูโอ หล่อมากสีนี้แต่ลุงเห็นในกรีด 9 ดุยอะ ดุยสวัสดีดุยฝา ฮะ เดี๋ยวให้ผมไหมนะเดี๋ยวเข้ามาอีกรอบผมวิ่งไปรอบนึงก็พอละเดี๋ยวเราไล่ถ่ายต่อ นี่รถอะไรเนี่ย <laughs> เอกะ น้อง ไม่ทันฮักมันเลย เดี๋ยวจะน้อยใจ เรามาดูวีออสบ้าง โอ้ หล่อมาก วันนี้มันมากครับคนเยอะมาก คนเยอะมากๆวันนี้ เราไปดูต่อ กระบะก็มีนะกระบะก็มี ไม่แบ่งแยกนะครับเล่นได้หมด คันโจ คันโจ คันโจก็มา เก้า คูเป้ นี่รถมาวิ่งหลังถนนนะครับแบบเยอะมากนี่เมื่อกี้เราวิ่งกับคันนี้ไป รถพี่เขาน่าจะเป็นเครื่องเคครับคิดว่า อันนี้เครื่องอะไรครับพี่ เครื่องอะไรครับพี่
เครื่องเดิมครับแปะโบเฉย
เครื่องเดิมเหรอ อ๋อมีเทอร์โบผมก็ว่าทำไมพี่ไปริ้วเลย <laughs> ผมคันเหลืองเมื่อกี้ไงพี่ใช่ใช่เห็นพี่ไปริ้วเลยไม่น่าสู้ไม่ไหว
ๆอ๋อ
<laughs> โอเคครับพี่ขอมครับพี่ นี่เมื่อกี้เราหวดกับพี่คนนี้เขาไปแล้ว รถเขาเซเทอร์โบแต่เสียงแบบว่า เสียงมันเทคมันเหมือนเสียงพวกเคนะแต่คือผมก็ไม่แน่ใจไงก็เลยคิดว่าพี่เขาวางเครื่องเค แต่จริงแล้วเป็นเทอร์โบ นี่คันโจ เฮ้ย อูแคนเปิดประทุนก็มา รถยาวมาก ตอนนี้ก็จะมีแต่กระบะแล้ว เดี๋ยวเราวนกลับกันดีกว่าครับเพราะว่า ตอนนี้น่าจะมีแต่กระบะแล้วไปเดี๋ยวเราวนกลับดูไฟท้ายกันบ้าง เราไปผ่านๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปส่องหน่อยน้องรักเราสายฟอร์ด เฮ้ยรถน้องมันไม่ธรรมดาเนี่ยแต่ว่ารถน้องเขาก็ใช้ได้อยู่ เสียงอีโวมันลั่นจริง คันเขาน่าจะหนามากเลยต้องเลียหน่อย เสียงเพราะเลย เดี๋ยวเราขอส่องคันนี้นะครับสีเหลืองเราชอบมาก เครื่องแคมเดี่ยวด้วยนะครับ เครื่องแคมเดี่ยวเทอร์โบ เดี๋ยวเราดูอีโวกัน ลองก่อน อีโวกับอีโวมาเราฟังเสียงแคมเดี่ยวคันนี้กัน นี่นะแจ่มนะแจ่ม เฮ้ยแฮมเดี่ยวก็วิ่งได้ มองไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวลองมาดูกันเองครับ เดี๋ยวเราไปดูบ๊อบมาเล่กัน
ใจเย็นใจเย็นไอ้ของ
ได้ได้ ฝั่งนู้นสี่ประตู ว้าว
ข้างในขยับเร็วให้ผมหน่อยฮะ เรามีเวลาอีกสักครู่หนึ่งครับแต่ว่าข้างหลังหน้าปั๊มเฟิร์มรถแม่งเพียบเลยเฮ้ย ขยับเร็วผมหน่อยฮะ เช็ดออกไม่ต้อง burn นะครับไม่ต้อง burn เช็ดออก ไม่ทะลุไม่ต้องถอยฮะเอาแบบเช็ดแล้วเข้าพร้อมออกเลย ไป
เนี่ยเป็นแบบ step ไม่แรงเท่าไหร่
เร็วต่อเนื่องครับผมนิดนึงเพราะว่าข้างหลังรถเพียบเลยครับ
เดี๋ยวเรารอดูอีโวกันดีกว่าครับ
2 ยูเทิร์นครับ มาเลยฮะเข้าคู่มาเลยฮะเข้าคู่มาเลยมาเลยมาเลย เดินหน้ามาเลย
แชร์ คัดเทค3มาเดี๋ยวเรามาดูรถพี่คันนี้กันครับ ที่เมื่อกี้เขาเล่นกับเราไป มาดูฮาราแคน
โอ้โห น้ำแจ่ม ไปแบบเงียบๆมาดูคู่นี้
ยกล้อต่อ เดี๋ยวเราฟังเสียงก็พอละ
ไป โอ้โห มาครับพี่เลยเดี๋ยวผมมาเลยอะไรก็ได้ฮะมาก่อนเลยครับเพราะว่าข้างหลังรถติดมาเลยครับพี่ นี่แหละมันถูกคู่กันอยู่แล้วนิสสันเจอกับนิสสันก็ต้องไปอย่างนี้นะ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้ว ทองแล้วสนุกเกอร์ ก็ไม่คิดเลยอ่ะบอกเลย
ดูรถ
เพราะว่าข้างหลังไม่รอมาเลย
ที่คันเขียวเสียงหลังกล้องเขาจะเป็นไง
มาเลยฮะอะไรก็ได้มาสามประตู EG
อุ้ย เสียงนี้
EG กับ FD ใครว่าจะ
NA กับเทอร์โบมาดูกันสิ
สัญญาณ ไปสู้เขา เขียวสะอื้นสู้เขาลูก เฮ้ยลัคกี้ยังอยู่ปะวะวันนี้พี่น้องดีเซลมาเยอะฮะ สนุกสนานนะ
เฮ้ยคันนี้รอ เหลืองเราเจอเหลืองไม่ได้เราต้องส่องครับเหลือง รอเลยแต่เป็น4ประตู เหลืองทองครับรู้สึกว่าจะเป็นเหลืองทอง ไปเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆกัน คันแดงนั้นเราเบื่อแล้วนะครับเห็นเบื่อแล้ว เราดูรถที่แบบว่าตัวละครลับกัน ว่าลานจอดรถนี่มันจะมีแบบอะไรที่แบบ พิเศษบ้าง อันดับแรกเราเจอเหลืองอีกแล้วครับ เห็นเหลืองไม่ได้เลย100 SR แล้วแต่ดูข้างหน้าโหรถเขามีโลเคสโลอะไรเต็มลำเลยนะครับ สวยมาก แต่เป็นคีน มืดหน่อยครับตรงเนี้ย อาจจะมืดหน่อย ไป นี่รถอะไร ฟอร์ดหรือเปล่าไม่ใช่นะรถเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนะผมก็จำชื่อไม่ได้ แต่ถือว่าเยอะมากครับเกินคาดไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ ฝั่งนี้ดูท้ายตรงนี้ไม่น่ามีอะไรละเดี๋ยวเราข้ามฝั่งกัน นี่มาตัวแต่งมาหล่อเลยเห็นปะเนี่ยใส่ part พวก JS หรือเปล่าไม่แน่ใจ Type R Civic FD ผมว่ามันเป็นรถที่มันตกรุ่นยากครับตัวเนี้ย ผมยังชอบเลยมันรถมันก็หลายปีแล้วนะ ตกรุ่นยาก เดี๋ยวเราสแกนก่อนแป๊บมีคันไหนที่แบบ โหดๆบ้าง แต่รู้สึกก็จะเป็นรถแนว street หมดเลยครับ ก็คือแบบไม่มีแบบ wide body อะไรมา ก็คือมันไม่ใช่อารมณ์แบบรถงานโชว์รถ นี่มันเป็นงานวิ่งเล่นกันนะครับ ผมดูแล้วมันก็มีแต่รถแบบ street ไม่ได้แบบแต่งอลังการอะไรมากทำอลังการ part เพิร์ดอะไร มีประมาณนี้
โอ้โหเฮ้ยมาด้า2ดีเซลนี้แม่งวิ่งไม่หยุด
ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูโซนนี้กัน เมื่อกี้จะมืดๆหน่อย ก็มันจะเห็นแบบมุมกว้างขึ้นจากที่แบบเขาถ่ายแค่ระยะ
ดูดิมันไม่ชาร์จเลยอ่ะ
มานี่เขาขอลองใช้หน่อย Fight Night Club ลิ้นไม่เปิดลิ้นค้าง Fight Night Club ลิ้นค้าง ได้ปะ
รถแรงรถแรง
รถแรง <laughs> ลิ้นค้างอีกแล้ว <laughs> แหมมาวิ่งแต่ทีต้องมีจุกจิกนิดๆหน่อยๆตลอดเลยคันนี้ ดุยดุยไอแอมฟอร์ด นี่ K9 โหชัดกว่าเขาเยอะเลย ดีกว่าของเขาเยอะเลยอ่ะ
มันไม่ชาร์จ
ที่เราเล่นไปรอบเดียวเนี่ยครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับที่ดูก็รถก็มีอยู่ละแวกนี้ส่วนใหญ่รถตรงนี้จะแบบรู้สึกว่า จะทำเยอะกว่าตรงอื่น เดี๋ยวเราขอไปวิ่งแก้เสี้ยงนะ